ก็สวัสดีนะครับวันนี้ครับพบกับผมนะครับที่ร้านปฐมแทรกเตอร์กำแพงเพชรนะครับ อ่าวันนี้นะครับมาพบกับเรานะครับมารีวิวนะครับเป็นตัว แอล ยี่สิบ ศูนย์สองนะครับเป็นตระกูลศูนย์สองครับตัวนี้นะครับเป็นตัวยี่สิบแรงนะครับขับเคลื่อนล้อหลังอ่าสองข้างนะครับล้อหน้าธรรมดาครับไม่ไม่ขับเคลื่อนนะครับตัวนี้ อ่าเป็นรถ อ่ารุ่นใหม่ครับเป็นรุ่นใหม่กว่าอ่า แอล สองพัน ครับเป็นตระกูลศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็ แอล สอง สองพันหนึ่งอะไรเงี้ยครับอ่ายี่สิบสองศูนย์หนึ่งตอนนี้จะเป็นขึ้นศูนย์สองนะครับตระกูลต่อท้ายศูนย์สองจะเป็นยี่สิบแรงสามสูบครับลูกค้าพวงมาลัยธรรมดานะครับ เป็นรถอ่าเป็นรถอ่าบอกได้ว่าเป็นรถลงนามานะครับตัวนี้นะครับ ราคาเราขายอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน นะครับตัวเปล่าครับลูกค้าถ้าลูกค้าอยากได้อุปกรณ์เพิ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นผาน อ่าก็เพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับหรือไม่ก็จะเป็นอ่าตัวตัดหญ้าอะไรก็ลองโทรมาคุยกันนะครับอ่าตัวนี้นะครับ ดูภาพโดยรวมนะครับก็จะประมาณนี้ครับลูกค้าสีซีดนะครับลูกค้าสีซีดผมพ่นสีล้อให้ใหม่ทั้งสี่ล้อนะครับยางก็ยังสวยอยู่สี่เส้นนะครับมีผุบ้างนะครับลูกค้ามีผุบ้างนะครับรุ่น รถรุ่นนี้นะครับนี่จะมีตามพักเท้าครับนี่ ตามซุ้มบางโคลนนะครับบางโคลนมีผุบ้างนะครับ ขอคนสภาพนับได้ครับตอนนี้นะฮะ แต่ก็ใช้งานได้นะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับตัวนี้เครื่องเกียร์ดี ไฮดรอลิกดีนะครับตัวนี้เครื่องติดง่ายครับไม่มีไอนะครับน้ำไม่ดันนะครับตัวนี้ อ่ะนะครับ ยางก็ยังสวยนะครับล้อกระทะไม่มีแตก ทั้งสี่ล้อนะครับนี่ ยางก็ยังดีครับ เป็นรุ่นเพลาย้อยนะครับตัวนี้เพลาย้อยนะครับนี่ ซีลล้อด้านซ้ายเขาเก็บไปแล้วซีลล้อด้านด้านขวานี่ไม่รั่วนะครับ อ่า ซี วี โอ อะไรก็ไม่รั่วนะครับ ก็ถือว่าไม่ผุนะครับเป็นตัวไม่ผุนะครับนี่ อ่า อ่าตัวนี้ก็ปรับมาให้เรียบร้อยครับนี่ ออนนะครับตอนนี้ก็หมุนได้ง่ายนะครับโซ่ก็หมุนง่ายหมด สองข้างนะครับคือเทคมาให้พร้อมใช้แล้วนะครับ จะเป็นหลังคาตัวนี้นะครับเป็นหลังคาเขาเรียกหลังคาผ้าใบนะครับเป็นรุ่นแรกๆจะเป็นหลังคาผ้าใบนะครับ ไม่ขาดนะครับลูกค้านี่ นี่ฮะอ่านะครับ เบาะก็ยังดีอยู่นะครับใต้เบาะก็ยังดีครับไม่มีผุมาก นะครับแต่มีสนิมนะครับลูกค้าตัวนี้มีสนิมหน่อย นะครับพวงมาลัย ประมาณนี้ครับ อ่าดูข้างเครื่องตัวนี้เกียร์อะไรดีหมดนะครับไฮดรอลิกดีครับไม่มีกระตุกนะครับ ขึ้นเร็วลงเร็วปกตินะครับตัวนี้ ดูข้างเครื่องนะครับข้างเครื่อง อ่าเครื่องนะครับ ยี่สิบแรงสามสูบนะครับ เป็นตัวตระกูลศูนย์สองนะครับนี่ อ่าปั๊มไฮนี่เขาน่าจะเปลี่ยนมาใหม่ครับรอยไม่ใช่ของเดิมนะครับ อ่านะครับรถตัวนี้ทำน่าจะเปิดฝาสูบมาแล้วครับตัวนี้น่าจะเปลี่ยนมาครับฝาสูบ นะครับ อ่านะครับนี่ อ่ารวมๆประมาณนี้ครับลูกค้า อ่านะครับยางก็ยังสวยครับยางหน้ายังสวยตะแกรงหน้ามีตะแกรงข้างไม่มีนะครับ นี่ครับตะแกรงข้าง อ่านะครับนี่ อ่าครับ อ่าประมาณนี้เลยครับค่ะเดี๋ยวดูในเครื่องสักนิดนึง อ่านะครับ อ่าเป็นฝา ครอบเครื่องนะครับฝาครอบเครื่องก็สวยนะครับนี่ ฝาครอบเครื่องก็สวยนะครับ เปิดเครื่องดูนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราติดเครื่องดูไอไอกันครับ โอ้โหแน่น เดี๋ยวติดเครื่องดูนะครับ เครื่องก็ติดง่ายครับหาติดง่ายมากนะครับ อ่า ผมขอพักหัวสักแป๊บหนึ่งนะครับ เครื่องเสียงเพราะนะครับ นะครับ ไอก็ยังไม่มีนะครับไอ เปิดฝานี้ก็ไม่มีไอนะครับผมยืนยันได้นะครับลูกค้าตัวนี้ไม่มีไอนะครับผมลองเปิดแต่มันแน่น น้ำก็ไม่ดันนะครับน้ำไม่พ่นนะครับ น้ำก็นิ่งๆครับแต่ตอนนี้เป็นการกระสอบของน้ำครับ ดูควันท่อไอเสียกันครับ เครื่องแน่นมากนะครับตัวนี้ ถือว่าเครื่องดีเลยนะครับ ไฮดรอลิกดีนะครับ อ่าผมไม่ได้ใส่ผ่านไว้แต่ว่ารับรองให้ครับตัวนี้ไฮดรอลิกดีนะครับขึ้นลงปกตินะครับ ขึ้นลงไวปกตินะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองขับเคลื่อนให้ลูกค้าได้ชมนะครับ